Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S วัน กันอีกเช่นเคยนะ เราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัพพยุทธวิญญาจารย์ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลข่าวสารผมขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูก PowerPay เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้ว มีเกมมากมายให้คุณเลือกแม้กระทั่ง Douluo Dalu ก็มีให้เติมบอกเลยว่าถูกกว่าการเติมเองอย่างแน่นอน แล้วก็ปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็แนะนำไว้ด้วยร้าน PowerPay ส่วนลิงก์เนี่ยผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปทุกคนก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้โดยวันนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้ว ซึ่งจะต่อจากตู้วิวิตง ซึ่งตู้วิวิตงเนี่ยจะมาในวันที่ สิบสาม นะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมของถังฮ่าวมาอีกรอบหนึ่งนะจะเป็นแบบใหม่ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นตามนี้ทุกคนสามารถไปอ่านได้นะ ถ้าเกิดว่ามันมาก็จะเป็นแบบว่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเย่หัวถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเหมือนแบบถังฮ่าวไปแก้แค้นคืนสำหรับใครที่ต้องการดูเนื้อเรื่องนะครับผมในเกมก็สามารถไปดูได้ในกิจกรรมตรงนี้ ถามว่ามันเหมือนกิจกรรมตรงไหน มันก็จะเหมือนกิจกรรมหมาลมแบบเป๊ะๆเลยนะครับผมโดยกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมาในวันที่ สิบเก้า แล้วก็เดือน หก นะครับผมเวลาตีห้าก็จะมีกิจกรรมนี้ โดยจบอยู่ที่วันที่ ยี่สิบหก เดือน หก นะทุกคนก็เตรียมไปเล่นได้เลย ส่วนหน้าตากิจกรรมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปต่อใน Fan page ของคุณ จี เอ็ม ลิลินกันเลยอ่ะพอเข้ามาในกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นภาพหลุดจากคุณ จี เอ็ม ลิลินเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะผมกิจกรรมแรกก็คือตรงนี้แน่นอนเลยว่าเป็นเนื้อเรื่องสำหรับใครที่ต้องการดูเนื้อเรื่องเสพเนื้อเรื่องเนี่ยก็สามารถดูได้ในตรงนี้นะครับผมก็จะมีของรางวัลอะไรต่างๆ เป็นแบบถุงเกลือบ้างล่ะแล้วก็เหรียญนะครับผมเอาไว้สุ่ม skin ถังฮ่าวตอนแก่นะครับผมต่อไปกิจกรรมที่สองก็จะเป็นตำนานบททดสอบก็คือการตีบอสนั่นแหละครับผมก็จะมีบอสถังซานหูและหน้ามั้งดูจากรูปนะครับผมเออก็จะเป็นประมาณนั้นแหละแล้วก็จะได้ตั๋วรางวัลนะครับผมเศษ เอส อาร์ แล้วก็ถุงสุ่ม skin เป็นต้นนะครับผมจะเป็นประมาณนี้แหละนะต่อไปกิจกรรมที่สองก็เหมือนเดิมครับผมเป็นการตีบอสในแต่ละวันเนาะอ่ะไม่มีอะไรมาก ต่อไปกิจกรรมที่สามก็จะเป็นวิหารตีบอสนะครับผมฆ่ามังกรเจ็ดหัวแล้วก็ถังเฉินนะโดยถังเฉินเนี่ยจะเป็นโมเดลแรกเลยนะครับผมโมเดลแรกๆเลยเดี๋ยวก็พอตอนมันมาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงโมเดลของถังเฉินนะนี่ก็จะเป็นโมเดลถังเฉินแรกๆมาดูกันว่าทุกคนจะชอบกันหรือเปล่านะก็จะเป็นแบบนี้เลยต่อไปกิจกรรมที่สามวิหารตีบอสมังกรปีศาจเจ็ดหัวแล้วก็ตีถังเฉินนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับตัวละครถังเฉินตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโมเดลแรกๆเลยนะก็จะเป็นตามนี้เลยครับผมมีสามกิจกรรมเหมือนเดิมนะแต่กิจกรรมสุดท้ายเนี่ยเป็นกิจกรรมที่สามอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะบางทีอาจจะไม่ใช่ลงหอคอยอาจจะเป็นอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับผมก็จะเป็นตามนี้แหละตีมังกรปีศาจเจ็ดหัวกับถังเฉินนะต่อไปนะครับผมก็จะมีเหมือนเดิมครับผมร้านค้าแล้วก็สุ่ม skin โดยสุ่ม skin เนี่ยผมจะเอารูปขึ้นให้ดูว่า skin เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะเดี๋ยวผมไป cap มาจากไต้หวันให้ดูปุ๊บนี่เลยอ่ะสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมก็ไปสุ่มกงล้อได้โดยที่มันจะมีการันตีนะครับผมน่าจะเก้าสิบเหมือนเดิมมั้งหรือไม่เขาก็ลดเป็น แปดสิบ เก้า <laughs> ต่างกันตรงไหนวะเนี่ยอ่ะสำหรับใครที่อยากได้ skin นะครับผมก็สามารถสุ่มได้นะ ส่วนการใช้เหรียญก็เหมือนเดิมครับผม ห้าสิบ เหรียญต่อหนึ่งครั้ง ห้าร้อย เหรียญต่อ สิบ ครั้งนะ เหมือน skin หมาลมเลย แล้วก็อีกอย่างนะผมจะมีกระดูกวิญญาณนะวงแหวน ห้าหมื่น เหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลย ต่อไปนะครับผมจะมีเพิ่มเติมมาอีกนะสำหรับของรางวัลในถุงเกลือเนี่ยก็จะมีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เหมือนเดิม แล้วก็บัตรสุ่มหนึ่งใบอ่ะเหมือนเดิมนะครับผมเป็นของจิเมตะเล็กน้อยนะ เป็นการสุ่มหาดอกไม้นั่นเอง <laughs> ยอกยอกยอกแล้วก็ต่อไปนะครับผมผมลืมอ่านตรงนี้นะร้านค้าห้าวเทียนหวนคืนมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะนั่นคือถ้าเกิดว่าใครจำนะครับผม skin ถังฮ่าวไอตัวนี้ได้นะ จะมีอีกนะครับผมจะมีอีกมาในกิจกรรมเดียวกันนี่แหละสำหรับใครที่อยากได้ถังฮ่าวตอนหนุ่มตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้ก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับยอกยอกยอก <laughs> โดยจะมีการขายถุงเกลือให้คุณนะ โดยถุงเกลือเนี่ยจะเป็นถุงเกลือแบบกิจกรรมถังฮ่าวเวอร์ชันแรกๆเลยนะครับผมพูดง่ายๆเลยก็จะเป็นการขายนะครับผมขายถุงสุ่มตัวเดิมนี่แหละถุงสุ่มที่มันมีกระดูกวิญญาณนะครับผม เอส เอส อาร์ แล้วก็เป็น skin ถังฮ่าวอยู่ในนั้นอ่ามันจะเป็นถุงแบบนั้นแหละที่จะมาขายในรอบนี้ด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่อยากได้ถังฮ่าวตอนหนุ่มก็สุ่มหายได้แล้วกันเนาะไม่มีการันตีเหมือนเดิมนะ แต่ skin ตัวนี้นะครับผมถังฮ่าวไอตัวแดงๆเนี่ยมีการันตีอย่างแน่นอนนะ การันตีน่าจะเป็น เก้าสิบ เหมือนเดิมบางทีเขาอาจจะลดก็ได้สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้แหละรอกิจกรรมมันเข้ามาเนาะต่อไปเนี่ยอีกไม่กี่วันประมาณ สี่ วันก็จะเป็นกิจกรรมปีปิตงแล้ว ขอเสริมอีกนิดนึงนะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วต่อไปเนี่ยบทเนื้อเรื่องจะเป็นของใคร ผม spoil ให้เลยนั่นก็คือปีปีตงนะครับผม skin แบบโอ้โหโคตรน่ารัก ดังนั้นเนี่ยอยากจะได้ skin ต้องมีตัวละครก่อนนะครับผมอย่าลืมสุ่มในวันที่ สิบสาม นี้นะสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟหลังๆเนี่ยก็มันจะเป็นการเรียงตามเซิร์ฟไม่รู้ว่ามันจะมาวันไหน เอาเป็นว่ามันมาเดือนกว่าๆกันแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ให้ผมด้วย
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way but fuck you bitch กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง